สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีต้นไม้มาแนะนำนะคะ ต้นไม้มาปลูกไว้ในร่องกลางของสวนยางค่ะ ไม้ชนิดนี้ชื่อว่าไม้ยางนาค่ะ ไม้ยางนาเป็นไม้ที่เราสามารถจะปลูกไว้ในสวนยางได้นะคะ อันนี้คือทดลองปลูกที่ภาคอีสานค่ะ ตัวไม้ยางนาสามารถปลูกได้ที่ความสูงของระดับน้ำทะเลไม่เกิน หกร้อย เมตรนะคะ ซึ่งก็เหมาะสมสำหรับภาคอีสานมากเลยค่ะ โดยตัวไม้ยางนามีถิ่นกำเนิดบริเวณตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปเอเชีย ตอนใต้ของอินเดียศรีลังกา บังกลาเทศพม่า และก็ประเทศไทยค่ะ ไม้ยางนานะคะ สามารถพบได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยค่ะ โดยมีหลักฐานยืนยันก็คือคำว่ายางที่อยู่ในชื่อของตัวอำเภอ ตำบล และก็หมู่บ้านมีมากกว่า เจ็ดสิบ จังหวัดเลยค่ะ บางพื้นที่นะคะใช้ยางนาในการประโยชน์ทำพวกไบโอดีเซล โดยการเจาะตัวยางนาเพื่อใช้ตัวน้ำมันยางนะคะ สามารถใช้ทดแทนน้ำมันดีเซลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับเครื่องจักรกลการเกษตรที่มีรอบต่ำ เช่นเครื่องรถไถนาแบบเดินตามค่ะ โดยต้นยางนาที่สามารถจะเจาะเอาน้ำมันได้จะต้องมีอายุอยู่ประมาณเริ่มต้นอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีนะคะ แล้วก็ในการเจาะเขาจะเจาะสูงจากพื้นประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนค่ะ ในการเจาะก็จะเจาะแบบเฉียงประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ แล้วก็เจาะลึกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซน เอ่อ เจาะเสร็จแล้วนะคะ ใส่หลอดแล้วก็ใส่ลงไปในขวดพลาสติกอะไรอย่างนี้นะคะ เว้นทิ้งไว้ประมาณสัก สองถึงสาม วันนะคะ จะได้น้ำมันอยู่ประมาณครึ่งลิตรค่ะ เมื่อเราปลูกยางนาสิ่งที่เราจะได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเห็ดค่ะ เห็ดที่อยู่กับเอ่อพวกยางนาก็เรียกว่าเห็ดระโงกนะคะ เพราะว่าเห็ดระโงกเป็นราชนิดหนึ่งนะคะ ชื่อว่าราไมโครไรซาค่ะ ตัวราไมโครไรซาเนี่ยก็คือว่าจะมีความสัมพันธ์กับพืชตระกูลยางนา เต็งแล้วก็รังนะคะ โดยราไมโครไรซากับรากพืชจะมีความอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ตัวราตัวนี้ที่ทำให้เกิดเห็ดระโงกก็คือจะอยู่กับต้นยางนาจนกว่ายางนาต้นนั้นจะตายค่ะ โดยเห็ดระโงกนะคะจะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าเห็ดไข่ห่านค่ะ ตัวเห็ดระโงกมีสามสีนะคะ มีสีขาวสีเหลืองและสีแดงค่ะ จะพบได้ในช่วงต้นฤดูฝนนะคะ เวลามีฝนตกไปสัก สองสาม วันนะคะ แล้วก็มีอากาศอบอ้าว แล้วก็มีแสงแดด ชาวบ้านก็จะไปออกหาเห็ดระโงกกันค่ะ โดยจะมีตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมจนกว่าจะถึงสิ้นฤดูฝนค่ะ เราสามารถทำให้มีเห็ดระโงกกินได้โดยการที่เราปลูกต้นยางนานะคะ แล้วก็นำตัวเห็ดระโงกแก่ๆนะคะ มาขยี้กับน้ำค่ะ แล้วก็เอาไปราดไว้ตรงโคนของต้นยางนา เมื่อราที่อยู่ในเห็ดระโงกนะคะ ไปเกาะอยู่ที่รากของต้นยางนาก็จะทำให้เกิดเห็ดระโงกขึ้นมาค่ะ และเราก็สามารถที่จะเก็บเห็ดระโงกกินได้เรื่อยๆค่ะ เพราะว่าตัวเชื้อราตัวนี้จะอยู่กับต้นยางนาจนกว่าต้นยางนาจะตายค่ะ นับว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากเลยนะคะ เพราะว่าเพียงแค่เราเอาเชื้อมาใส่ในครั้งแรก แล้วเชื้อนั้นก็จะอยู่กับต้นยางนาตลอดไปเลยค่ะ โดยต้นยางนาจะเป็นต้นไม้ที่มีอายุยืนมากเลยนะคะ มีอายุหลายร้อยปีค่ะ จึงเป็นที่มาของคำว่าเห็ดเจ็ดชั่วโคตรค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีที่ว่างๆก็สามารถจะปลูกต้นไม้ไว้ได้นะคะ ต้นไม้เวลาเราปลูกแล้วมันก็โตไปเรื่อยๆ ไม่ต้องดูแลอะไรมันมากมายนะคะ ถ้าอยากให้เป็นการปลูกต้นไม้ที่แบบยั่งยืนนะคะ ควรปลูกผสมผสานกับพืชอื่นๆด้วยค่ะ เราจะได้มีรายได้รายวัน รายเดือน รายปี แล้วก็รายสัปดาห์เพื่อที่จะได้เป็นการปลูกแบบยั่งยืนค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ จะทำสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ